สวัสดีค่ะ วันนี้จิมก็มีโลกในมุมมองของ Value Investor จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งก็คือดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร วันนี้ท่านก็ได้เขียนบทความเกี่ยวกับ รวยเร็ว vs รวยช้า จะเป็นแบบไหนอย่างไร และเราคือคนที่อยากที่จะกระโจนเข้ามาในตลาดหุ้นเพราะความอยากรวยเร็ว หรืออยากที่จะรวยแบบช้าๆ แต่ยั่งยืน จะเป็นแบบไหนอย่างไร จิมขออนุญาตอ่านให้กับทุกท่านฟังนะคะ คนที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอย่างจริงจังและมุ่งหวังที่จะรวยจากตลาดหุ้นหรือมีอิสรภาพทางการเงินก่อนเกษียณจากการทำงานประจำนั้น ควรที่จะมียุทธศาสตร์การลงทุนตั้งแต่เริ่มต้น มิฉะนั้นเวลาลงทุนก็จะเกิดความสับสน และไม่สามารถสร้างสไตล์การลงทุนที่จะเกิดความเชี่ยวชาญ และนำไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ จุดเริ่มต้นก็คือเราควรที่จะต้องมียุทธศาสตร์หลักก่อนว่า เราจะรวยเร็วแต่มีความเสี่ยงสูง หรือรวยช้าแต่มีความเสี่ยงต่ำ เราจะเลือกว่าเราจะเอาแบบไหน อย่าบอกว่าเราอยากรวยเร็วและมีความเสี่ยงต่ำ เพราะในความเป็นจริงของการลงทุนนั้น มันเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากที่คนธรรมดาที่ไม่มีความสามารถพิเศษ จะสามารถสร้างผลตอบแทนดีเลิศมากๆ โดยที่ไม่ยอมรับความเสี่ยงที่สูงกว่าปกติ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อาจจะเป็นนักลงทุนน้อยคนมากในโลกที่สามารถทำได้ เป็นคนที่รวยเร็วมาก อาจจะเร็วกว่าบัฟเฟตต์หลายเท่าในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น คนที่รวยจากบิตคอยน์ หรือคนที่รวยจากหุ้นดิจิทัลในช่วงเวลาหนึ่งนั้น สุดท้ายก็มักจะไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งในระดับที่ดีเลิศได้ เพราะในไม่ช้า ก็อาจจะขาดทุน อย่างวอดวาย เพราะสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมีความเสี่ยงสูงเกินไป หุ้นหรือตราสารที่จะลงทุนก็อาจจะตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เกิดการขาดทุนแทบจะเป็นหายนะ ซึ่งผลก็คือที่คิดว่าจะรวยเร็ว ก็กลายเป็นรวยช้า หรือเจ๊งไปเลยก็เป็นได้ แต่ถ้าคิดจะรวยเร็วแต่ความเสี่ยงสูง สิ่งที่จะต้องทำก็คือ 1. ลงทุนหุ้นแบบน้อยตัว หรือ Focus Investment มากๆ การเล่นหุ้นน้อยตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า ถือหุ้นแค่ 2-3 ตัว หรือเป็น 10-10 ตัว แต่หมายถึงการถือหุ้นที่มีนัยสำคัญจำนวนน้อยตัว โดยหลักเกณฑ์ของผมก็คือคนที่ถือหุ้นน้อยตัวที่สุดก็คือคนที่ถือหุ้นตัวใหญ่ที่สุดเพียงตัวเดียวมีมูลค่า 70% หรือมากกว่าของมูลค่าพอร์ตโฟลิโอการลงทุนทั้งหมด หรือพูดหยาบๆก็คือคนที่เล่นหุ้นตัวเดียวหรือเล่นทีละตัวดังนั้นถ้าหุ้นขึ้นมากๆก็รวยไปเลยแต่ถ้าหุ้นตัวนั้นตกลงมามากก็จนไปเลย นี่ก็คือความหมายที่ว่ารวยเร็วแต่เสี่ยงสูง ว่าที่จริงเจ้าของบริษัทที่นำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แทบทั้งหมดก็คือคนที่เข้าข่ายนี้ หลายคนก็กลายเป็นเศรษฐีหุ้นระดับต้นๆของประเทศแต่บ่อยครั้งที่เวลาผ่านไปความมั่งคั่งก็ตกลงไปมากเพราะหุ้นตกลงไปมาก คนที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุด5ตัวแรกมีมูลค่ารวมกันเท่ากับ 70% หรือมากกว่าของพอร์ตโดยรวม ผมถือว่าเป็นนักลงทุนที่หวังรวยเร็วแต่ความเสี่ยงสูง อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนั้นจะน้อยกว่าการถือหุ้นตัวเดียวมาก น่าจะไม่ถึงครึ่งโดยเฉพาะถ้าการกระจายถือหุ้นในอุตสาหกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกันในทั้ง5อุตสาหกรรม และโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงที่รับได้ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและความทุ่มเทที่จะวิเคราะห์ศึกษาและติดตามตัวกิจการและหุ้นอย่างใกล้ชิด โดยที่การถือหุ้นแบบนี้พวกเขาจะต้องคิดเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนทำธุรกิจ5อย่างที่ไม่เหมือนกันและต้องคอยเฝ้าดูและติดตามว่าแต่ละธุรกิจที่ทำนั้นยังดีอยู่ หากเห็นว่าตัวไหนเริ่มจะแย่หรือตกต่ำลงในระยะยาวก็จะต้องเปลี่ยนตัวหุ้นไปเรื่อยๆอย่างช้าๆโดยอัตราการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างน้อยก็จะต้องในระยะ 3-5 ปี ไม่ใช่เปลี่ยนทุกปีถ้าทำแบบนี้ผมคิดว่าเราสามารถรวยเร็วได้โดยที่ไม่มีความเสี่ยงไม่สูงมาก และโอกาสที่จะไม่รวยหรือจนลงก่อนเกษียณก็น่าจะต่ำ ว่าที่จริงนี่ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ของ VI ผู้มุ่งมั่นของไทยในช่วงไม่ต่ำกว่า 10 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้หลายๆคนรวยไปแล้วและผมก็เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าที่จะกลับมาจนลงในอนาคตแม้ว่าภาวะตลาดหุ้นต่อจากนี้อาจจะไม่เอื้อมหน่วยนัก คนที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุด 10-12 ตัวมีมูลค่ารวมกันเท่ากับ 70% หรือมากกว่าของพอร์ตนั้นจะหวังให้รวยเร็วมากๆแบบคนที่ถือหุ้นตัวเดียวหรือ5ตัวดังกล่าวข้างต้นไม่ได้แต่ความเสี่ยงของการลงทุนแบบนี้ก็ต่ำกว่ามาก ว่าที่จริงผมคิดว่าความเสี่ยงแทบจะใกล้เคียงกับการถือกองทุนรวมหุ้นด้วยซ้ำถ้าเราถือหุ้นกระจายไปในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เหตุผลที่ผลตอบแทนต่อปีโดยเฉลี่ยจะไม่สูงมากจนทำให้รวยเร็วก็คือ โอกาสที่เราจะเลือกหุ้นได้สุดยอดในหุ้นทุกตัวหรือหลายตัวก็จะน้อยลง และหุ้นตัวที่ดีเยี่ยมและอาจจะทำกำไรได้เป็นร้อยๆ% ในเวลา 3-4 ปีนั้น ก็อาจจะมีแค่ไม่เกิน 2-3 ตัวซึ่งเมื่อเฉลี่ยกับหุ้นอื่นๆเป็น10ตัวก็จะทำให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยไม่สูงมากเหมือนคนที่ถือหุ้นตัวเดียวหรือไม่กี่ตัวอย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่หุ้นจะตกหนักๆเนี่ยทุกตัวก็มีน้อยเช่นเดียวกันดังนั้นคนที่ถือหุ้นแบบนี้ก็มักจะสบายใจกว่าและนี่ก็อาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีความรู้และความสามารถในการเลือกหุ้นระดับหนึ่งและอาจจะไม่มีเวลามากนัก อาจจะเนื่องจากมีภาระงานประจำค่อนข้างมาก ตัวอย่างอาจจะรวมถึงหมอหรือผู้บริหารกิจการขนาดใหญ่เป็นต้น คนที่มีความรู้ในการเลือกหุ้นน้อยหรือมีความสนใจในการลงทุนต่ำส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้เรียนหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขหรือเงินทองแต่มีรายได้ดีและมีเงินออมสูง ต้องการลงทุนเพื่อการเกษียณอายุพวกเขาควรลงทุนในกองทุนรวมที่อิงดัชนีของประเทศหรือตลาดหุ้นที่ยังเติบโตสูงในระยะยาวต่อจากนี้ ซึ่งในช่วงปัจจุบันนี้ที่ผมเห็นก็คือประเทศในย่านเอเชียที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วและยังเติบโตต่อไปอีกนานเนื่องจากโครงสร้างประชากรที่ยังไม่แก่ตัวเร็ว หรือเป็นประเทศที่ธุรกิจยังเติบโตได้มากเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างสหรัฐอเมริกาหรือจีน นี่คือการลงทุนที่รวยช้าแต่ความเสี่ยงต่ำ ซึ่งนับวันจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าเทียบกับกลยุทธ์รวยเร็วแต่มีความเสี่ยงสูงโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ได้มีความสามารถทางการลงทุนแต่คิดว่าตัวเองหรือคนที่เล่นหุ้นตามเซียนเพื่อหวังจะรวยเร็ว นอกจากจำนวนหุ้นที่ถือลงทุนแล้วการที่จะรวยเร็วเสี่ยงสูงหรือรวยช้าเสี่ยงต่ำ ยังขึ้นอยู่กับลักษณะหรือคุณสมบัติของหุ้นที่เลือกด้วย อย่างหุ้นวัฏจักรหุ้นโภคภัณฑ์หรือหุ้นปั่นหรือหุ้นเก็งกำไรหุ้นขนาดเล็กและหุ้นที่ถูก corner ได้ง่ายก็เป็นหุ้นที่ทำให้รวยเร็วมากแต่ความเสี่ยงก็มักจะสูงมาก ในทางตรงกันข้ามหุ้นแข็งแกร่งหุ้นที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนหุ้นที่มีขนาดใหญ่ และเล่นกันในหมู่นักลงทุนสถาบันเหล่านี้ แม้ว่ามันมักจะไม่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากโอกาสที่จะได้กำไรเป็นเด้งๆๆมีน้อย แต่ความเสี่ยงที่จะขาดทุนหรือเจ๊งหนักก็มีน้อยโดยเฉพาะถ้าเราถือลงทุนระยะยาว ปัจจัยสำคัญสุดท้ายที่จะทำให้เรารวยเร็วแต่เสี่ยงสูงก็คือการลงทุนในหุ้น 100% หรือมากกว่านั้นโดยการกู้เงินแบบใช้ Margin หรือการซื้อหุ้นโดยใช้ Block Trade ที่สามารถลงทุนในหุ้นได้อาจจะ 1,000% หรือ 10 เท่าของเงินที่มี นี่คือกลยุทธ์รวยเร็วสุดยอด แต่ก็เสี่ยงสุดยอด คล้ายๆกับการเล่นพนันหรือการแทงหวย ที่ถ้าไม่รวยก็จนกันไปเลย ส่วนกลยุทธ์รวยช้าแต่เสี่ยงต่ำนั้น ผมคิดว่าน่าจะยังต้องถือหุ้นเป็นสัดส่วนอย่างน้อย 50% ขึ้นไป เหตุผลก็คือการถือหุ้นในระยะยาวนั้น ไม่ได้เสี่ยงมากอย่างที่บางคนอาจจะเข้าใจ โดยเฉพาะถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศที่ยังเติบโตและแข็งแรงอย่างชัดเจนในระยะยาว ข้อสรุปก็คือ คนที่จะรวยเร็วที่สุดก็คือคนที่ลงทุนในหุ้นตัวเดียว หรือน้อยตัวมากที่สุด ถือหุ้นขนาดเล็ก หรือหุ้นที่ผันผวนเป็นวัฏจักร หรือถือหุ้นปั่น หรือเก็งกำไรโดยเฉพาะหุ้นที่ถูก corner และลงทุนโดยใช้ leverage หรือใช้เงินคนอื่นสูงมากๆ เช่น การเล่นแบบ margin หรือใช้ block trade จะเป็นคนที่รวยเร็วที่สุด พร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากที่สุด โดยส่วนตัวผมเองนั้นใช้ยุทธวิธีถือหุ้น 5 ตัวเกิน 70% ของพอร์ต ลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำ เนื่องจากความได้เปรียบทางธุรกิจที่ยั่งยืน และมักจะลงทุนในหุ้น 100% มาแทบจะตลอดหลายปี ซึ่ง ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีมากจนถึงเมื่อเร็วๆนี้ในด้านของความเสี่ยงนั้น ผมคิดว่าไม่สูง เห็นได้จากการขาดทุนของพอร์ตนั้นเกิดขึ้นน้อยและเกิดขึ้นไม่กี่ปี อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าผลตอบแทนที่ดีมากนั้น น่าจะเกิดจาก โชคที่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น หุ้นที่ถูกเรียกว่า VI นั้นให้ผลตอบแทนที่ดีมาก อานิสงส์จากการที่นักลงทุนไทยหันมาลงทุนในหุ้นประเภทนี้กันมาก ผมเองไม่คิดว่ามันจะต่อเนื่องไปในอนาคต สำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะที่ไม่ได้มีความรู้ ความสามารถ และมีเวลารวมถึงความสนใจในการลงทุน ผมคิดว่ากลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมอิงดัชนีของประเทศ ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและยั่งยืน น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดี และให้ผลตอบแทนที่จะทำให้รวยแบบช้าๆ แต่ยาวนานจนสามารถบรรลุเป้าหมายของการมีอิสรภาพทางการเงิน ในยามเกษียณหรือภายในเวลาสัก 20-30 ปีได้ และนี่ก็คือโลกในมุมมองของ Value Investor ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ซึ่งดร.เนี่ยท่านก็ลงทุนมากว่า 10 ปีแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของท่านเองท่านบอกว่าถ้าเราไม่มีเงิน เพียงพอหรือว่าไม่มีเวลาเฝ้าไม่ได้มีความรู้อะไรก็ไปซื้อกองทุนรวมอิงดัชนีของประเทศที่กำลังจะเติบโต ก็อาจารย์จะชอบเวียดนามและจีนนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูได้ โดยเฉพาะอาจารย์ปลื้มมากในส่วนของตลาดหุ้นเวียดนามนั่นเองค่ะ แล้วในมุมมองของทุกท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้มองว่าอย่างไรคะ ทุกท่านมีกลยุทธ์ในการลงทุนแบบไหนอย่างไร เขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะ รวยรวยรวยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ